นิยายรักเรื่อง ซาตานซ่อนรักโดย Anutta ตอนที่ สิบหก คำว่า ผมก็ด้วย เขาไม่ได้พูดมันออกมาเพราะไม่กล้า ทั้งยังสะอื้นอยู่ในอก แค่เพียงคิดว่าเธอจะไปใจเขาก็แทบขาด เขามองรอยแผลเล็กๆที่ริมฝีปากของเธอ รอยแผล รอยแผลที่เขาขบปากของเธอโดยไม่รู้ตัว เมื่อเธอกินจนอิ่มเขาก็ไปหาเบตาดีนมาทาให้เธอ สำลีก้านถูกแต้มยาสีส้มลงแตะที่ริมฝีปากที่บวมนิดๆ เธอซีดปากขณะที่เขารู้สึกเจ็บไปด้วย ขอโทษ เขาพูดออกมาเบาๆ เธอสบตาเขา เห็นแต่ความเจ็บปวดที่เขาแสดงออกมา เธอไม่อยากจะใจอ่อน เพราะเขาเป็นคนที่ทำร้ายเธอ เธอมองดูเขาเดินออกไป เขาปิดประตูให้เธอ เธอจึงมองผ่านตาแมว เขาไปแล้ว เขาจ่ายเงินค่าห้องเอาไว้ให้เธอ แต่เธอคิดบางเรื่องเอาไว้ก่อนแล้ว และเธอก็คิดจะทำมัน ออนอันนากอดปัญญาพรทันทีที่ได้เห็นสภาพสะบักสะบอมของเพื่อนสาว ทำไมเขาถึงได้ใจร้ายนัก จะแจ้งความไหม ปัญญาพรนิ่งอึ้ง นั่นสิ เธอขอความเห็นจากออนอันนา ไม่มีเรื่องอะไรที่สองสองเพื่อนสาวไม่รู้กัน เขาได้ข่มขืนเธอหรือเปล่า ปัญญาพรส่ายหน้า ออนอันนา เห็นในแววตาของเพื่อนสาว รู้ดีว่าปัญญาพรเป็นคนขี้สงสารคน รู้อยู่หรอกว่าปัญญาพรจะไม่แจ้งความ จึงช่วยเพื่อนเก็บของแล้วให้เขา ให้เทพขับรถมา ขับขับรถพาปัญญาพรกลับบ้านของเธอ เพราะปัญญาพรรู้ดีว่าการอยู่ใกล้ วีรดลจะทำให้เธอใจอ่อน อีกอย่างเธอก็รู้แล้วว่าเขาสำนึกผิด คนที่ตกใจจะทำหน้าไม่ถูก คนต่อมาคือรพีพัฒน์ เขาตกใจถึงขั้นจะเอาเรื่องวีรดล เลวที่สุด ทำร้ายผู้หญิงขนาดนี้ ออนอันนากอดแขนว่าที่สามีไว้ รพีคะใจเย็นๆค่ะ เขาหน้าหงิก เขาเป็นทหาร มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ประชาชน ทำไมคุณไม่แจ้งความ ออนอันนามองสบตาเพื่อนสาว แต่ปัญญาพรเอาแต่ก้มหน้า เธอจึงเข้าใจ เพราะคุณท่านวีรศักดิ์ไงคะ ท่านช่วยเยเปิ้ลมาตลอด รพีพัฒน์มอง มองสบตาออนอันนา ถอนหายใจเพราะรู้มาโดยตลอดจากการบอกเล่าของคนรัก ปัญญพรดีใจที่เพื่อนเข้าใจเธอ ฉันขอบใจนะยายออน ออนอันนายิ้ม ยังมีอีกเรื่องที่อยากจะขอให้ช่วย ออนอันนาพยักหน้า อะไรที่พอจะช่วยได้ก็จะช่วยเพื่อน แต่การช่วยครั้งนี้ทำให้รพีพัฒน์หน้าบึ้งอย่างไม่ค่อยจะพอใจนัก ออนอันนามายืนอยู่ตรงหน้ารพีพัฒน์ในตอนเช้าของอีกวัน เพื่อรอให้เขาสั่งงาน เขาไม่สั่งอะไรเพราะรู้ดีว่าออนอันนาและปัญญาพรเก่งเรื่องงานกว่าเขามาก เขาเซ็นอนุมัติในแฟ้มให้ทุกเรื่องขณะที่ออนอันนาเก็บแฟ้มที ทีละแฟ้มอย่างใจเย็น ส่งให้เชอรี่ที่ยิ้มเจือนๆ วีรดลเซ็นชื่อสุดท้ายลงไปคือใบคำสั่งจ้างออนอันนามาแทนปัญญาพร ที่มีธุระด่วนหนึ่งสัปดาห์อย่างกระทันกระทันหัน เขาไม่ลังเลเลยที่จะเซ็นมัน เขาถอนหายใจส่งแฟ้มคืนให้ออนอันนา เมื่อวานเขากลับไปที่โรงแรมก็ไม่พบเธอแล้ว เธอเขียนข้อความใส่กระดาษแผ่นเล็กๆว่าเธอจะไปอยู่กับออนอันนา ใจของเขา ใจของเขาหาย ทรุดลงนั่งบนเตียง เขารู้ว่าเธอไม่พอใจเขามาก หรือเธอจะเกลียด จนไม่ยอมให้อภัยเขาก็ไม่เป็นไร เขายอมรับมันที่เขาทำกับเธอรุนแรงขนาดนี้ แล้วเขาจะโทษใครได้ คุณเปิ้ลไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ออนอันนายิ้มอย่างเยือกเย็น มันเป็นยิ้มที่แสดงออกได้ชัดเจนว่าไม่พอใจ ดีกว่าอยู่กับคุณค่ะ ออนอันนาเห็นเขาพยักหน้า สีหน้าสำนึกผิดอย่างชัดเจน ออนอันนานิสัยต่างจากปัญญาพรก็ก็ตรงนี้ เธอน่ารักแต่ใจแข็ง ผิดกับปัญญาพรที่ดูสวยแกร่งแต่กลับใจอ่อนง่าย ออนอันนามองวีรดลที่ยืนขึ้นเต็มความสูงของเขา เขามีส่วนสูงพอๆกับรพีพัฒน์ แต่ขนาดความกำยำของร่างกายต่างกันทุกอย่าง แต่เธอก็รักรพีพัฒน์ที่ไม่ใช่สเปคของเธอ สเปคของเธอเป็นแบบวีรดล แต่ในขณะที่สเปคของปัญญาพรคือรพีพัฒน์ ออนอันนาแอบสบตาเขาแวบหนึ่ง เธอมองออกว่าวีรดลมีแววตาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหลงไหล หรือหลงรัก เมื่อ เมื่อเอ่ยถึงปัญญาพร เธอเคยเห็นแววตาแบบนี้ตอนที่รพีพัฒน์รอเธออยู่ที่บันได ตอนที่เขายืนรอเธออย่างมีความหวัง แต่ออนอันนาก็คือออนอันนา เธอไม่ใจอ่อนเหมือนปัญญาพร อีกอย่างสิ่งที่วีรดลทำมันรุนแรงเกินไป หากว่าเธอจะปล่อยเพื่อนสาวให้อยู่ใกล้ๆไอ้หมอนี่นานเกินไปนัก เพื่อนสาวของเธอคงเป็นที่รองมือรองเท้าของนายวีรดลเป็นแน่ จบแล้วนะคะ ซาตานซ่อนรักตอนที่ สิบหก ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ติดตาม เป็นกำลังใจ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ